ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะมิตรรักแฟนเพลงและ เรียกว่าอะไรแฟนคลับของพี่เจง Business Booster Series นะ ไหนเช็คหน่อยซิวันนี้มีกี่คน 278 ว้าว 278 นะคะ ไหนพวกเรากี่ท่านในที่นี้ที่พอรู้ว่าเป้าหมายของเราที่เราอยากจะให้พี่เจงอยากจะเห็นจำนวนตัวเลขนี้เพื่อเข้ามาฟัง Business Booster Series มาฟัง Town Hall กันเยอะๆ คือตัวเลขเท่าไหร่อ่32อ้อมีคนเขียนว่า 999 นะคะ <laughs> น้ำตาจะไหล 499 320 โอเค เยี่ยมเลยค่ะนะคะ อย่าลืมนำข่าวดีนะคะนำข้อมูลดีๆ ไปบอกกับเพื่อนๆว่าตอนเช้า ทุกเช้าวันจันทร์เข้ามาเถอะค่ะ เข้ามาใน Town Hall นะคะ9โมงถึง 10โมงมีข้อมูลความรู้ที่ทำให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีขึ้นและเก่งขึ้นแน่นอน เมื่อเราเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีขึ้นและเก่งขึ้น เราจะช่วยเพื่อนเรานะคะ รอบข้างได้เยอะแยะมากมาย แล้วเราก็จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งกันนะคะอ่ะค่ะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ วันนี้ขอระดับขอละครับ 3 ตัวตรงเดียวนะ <laughs> นะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ พี่ปิง พี่เจง พี่โส พี่ตุ้มอยู่ในระหว่างการเดินทางไปประชุม Asia Pacific Summit ก็เลยได้อัดเทปเอาไว้นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วหัวข้อที่ฝากเอาไว้ก็คือเคล็ดลับนะคะ การนำธุรกิจของคุณของ MEGA We Care นะคะ บริษัท local แห่งนี้นะคะที่ สามารถนำพาธุรกิจไปสู่ระดับหมื่นล้านนะคะ และคุณวิเวกดาวันค่ะ ประธานอำนวยการนะคะ ผู้บริหารของ MEGA We Care ได้ฝากแง่คิดในการทำธุรกิจทั้งหมดเอาไว้ 15 ข้อด้วยกันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วพูดกันไปแล้ว 7 ข้อนะคะ พูดกันไปแล้ว 7 ข้อไหนใครชอบข้อไหน คีย์เข้ามาดูหน่อยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วที่คุณได้ฟังกันนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 7 คุณชอบข้อไหน โอเคนะคะโค้ชไลออนคีย์ข้อ 7 เข้ามานะคะ ตกใจนึกว่าจะคีย์ข้อ 13 หรือ 14 เข้ามายังไม่ได้พูดให้ฟังนะคะ <laughs> เยี่ยมเลย โอเคนะ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดกัน 7 ข้อนะคะ ในการที่ทำธุรกิจของเราให้เติบโตที่ 1 ยอดขายคือภาพลวงตา profit และ cash flow cash is king cash flow is queen นะนั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 หาคนที่เก่งกว่าตัวเองไม่พอต้องหาคนที่เหมาะกับงานด้วย หลายครั้งคนที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานของเราที่สุด แต่คนที่ best fit ที่สุดกับ culture ขององค์กร นั่นแหละค่ะสำคัญ เช่นเดียวกันการหาสมาชิกใหม่เข้ามาในกลุ่มของเรา เราก็ต้องหาคนที่ best fit หรือมี core value และรัก culture ในการเป็นผู้ให้ถึงจะ work นะคะ โอกาสไม่ได้อยู่ในออฟฟิศนะคะ ถ้าคุณจ่ายเป็นถั่วคุณจะได้ลิง ความผิดพลาดคือประสบการณ์นะคะ ลงทุนกับสิ่งที่เราควบคุมได้ โอกาสมาจากผู้คนที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ข้อ 12 โอเคเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้เราไปต่อกันที่ข้อ 8 ถึงข้อ 15 กันนะคะ ข้อ 8 นะคะ คุณวิเวกบอกว่าการเก็บข้อมูลลูกค้าคือหัวใจ customer intimacy สำคัญมากนะคะ การเก็บข้อมูลของลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ส่วนใหญ่นะคะ ต้องกลับมาถามตัวเราเองว่าเราในฐานะเจ้าของธุรกิจเราเก็บ database ของลูกค้าอย่างไรบ้าง ส่วนใหญ่นะคะ อาจจะมีแค่ชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ ไม่ได้รู้ insight ไม่ได้มีข้อมูลต่างๆนะคะ คุณวิเวกฝากเอาไว้ว่าในการทำธุรกิจ customer intimacy สำคัญมาก ในองค์กรของลูกค้าของเรานั้นใครเป็น decision maker ใครเป็น gatekeeper นะใครเป็นคน ที่ make <coughs> ตัดสินใจในเรื่องใหญ่ ๆ หรือในเรื่องใดอะไรใด ๆ ก็ตาม เราจำเป็นต้องรู้ข้อมูลเหล่านั้น รู้เขารู้เรารบชนะรบ100ครั้งชนะ100ครั้ง ถ้าเราไม่มีข้อมูลในเชิงลึกเหล่านั้น เราก็อาจจะไม่สามารถเจาะหรือทะลุทะลวง หรือเข้าไปนั่งอยู่ในกลางใจของลูกค้าของเราได้นะคะ แล้วอย่าลืมจัดเวลาไปสร้าง connection เหล่านั้นนะคะ เราต้องไปดูว่าใน decision tree หรือ decision making process ของลูกค้าเหล่านั้น ใครดูแลฝ่ายไหน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่านะคะโอกาสของเราอยู่ที่ตรงไหนนั่นเองนั่นคือข้อที่ 8 ค่ะ การเก็บข้อมูลของลูกค้าคือหัวใจสำคัญ ไปต่อกันที่ข้อที่ 9 เลยค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ การส่งต่อธุรกิจนะ เชื่อแน่ว่าหลาย ๆ ท่านก็คงอยู่ใน stage ที่คล้าย ๆ กัน MEGA We Care ตอนนี้อยู่ใน generation ที่ 2 นะเขาบอกว่า นี่คือโมเดลในการส่งต่อธุรกิจเท่าที่เขาเห็นมานะคะ Gen 1 คือผู้ก่อตั้ง Gen 2 อาจจะทำให้เติบโตได้ แต่ Gen 3 อาจจะทำให้พัง เพราะว่าอะไรคะ การสานต่อธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นอาจจะเป็นเรื่องยาก เพราะรุ่นลูกอาจจะอยากทำในสิ่งที่เขาเรียนมา หรือแม้กระทั่งไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาเรียนมา แต่อยากจะทำตามความฝัน มี passion ของตัวเอง เขาก็อาจจะไม่ได้สนใจธุรกิจของพ่อแม่หรือของ Family Business หรือธุรกิจกงสีนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนจาก Family Business ให้เป็น Professional Business Model เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราอยากจะให้ธุรกิจของเรายืนยงแล้วก็ scale up ต่อไปได้นะคะ เป็นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจควรต้องพิจารณาแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะ ใครรู้สึกสัมผัสซาบซึ้งสะเทือนกับข้อนี้คีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข9เข้ามาใน chat box แล้วเราไปต่อกันที่ข้อที่ 10 เลยค่ะ ข้อที่ 10 นะคะทำบทบาทตัวเองอย่างเหมาะสมค่ะทำบทบาทตัวเองอย่างเหมาะสม คุณวิเวกให้แง่คิดแบบนี้ค่ะ ถามตัวเองในทุกๆวัน ว่าตัวเรานั้นเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้จัดการ Are we business owner or are we manager นะคะ Are we business owner or are we manager ส่วนใหญ่การกระทำของเรามักจะเป็นเหมือนผู้จัดการค่ะ ส่วนใหญ่การกระทำของเรามักจะเป็นเหมือนผู้จัดการนะคะ เพราะถ้าเราเป็นเจ้าของหรือเป็น business owner จริง ๆ เราจะสามารถจ้างผู้จัดการมาบริหารงานได้ เพื่ออะไรคะ เพื่อเราในฐานะ business owner หรือ business entrepreneur เราจำเป็นต้องมีเวลามากพอที่จะพบปะผู้คนสร้าง connection ใหม่ๆ ประเมินธุรกิจใหม่ๆ ประเมินโอกาสใหม่ๆ เพื่อหา new S curve ให้กับธุรกิจของคุณ ขอให้พวกเรานำข้อมูลนี้กลับไปบอกเพื่อนสมาชิกของเรานะคะ เราทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ของเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราจะเสียใจมากๆ ถ้าเราได้ยินว่า member ของเราได้ referral ใหญ่ ๆ แล้วเขาจะต้องออกจากการเป็นสมาชิก เพราะต้องกลับไปจัดการหลังบ้านนะเขากำลังทำผิดบทบาทเนาะนะคะ เพราะถ้าเราเป็นเจ้าของเราสามารถจ้างผู้จัดการมาบริหารงานได้ หน้าที่ของเจ้าของธุรกิจคือการประเมินธุรกิจของตัวเองค่ะ ว่าเราจะพาธุรกิจของเราไปสู่ New S Curve ใหม่ ๆ ได้อย่างไร มีโอกาสอะไรใหม่ ๆ นะที่กำลังจะเข้ามาหาเรา นั่นคือเหตุผลที่ว่า BNI เรามุ่งมั่นในการสร้าง awareness นะสร้างการรับรู้ให้เกิดขึ้นกับเพื่อนสมาชิก Thailand National Convention เราเจอ 2 ตัวตึงนะคะ เราได้ Confirm แล้วนะคะจาก 2 ตัวตึงของประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมูหรือว่าคุณป้อมภาวุฒิเนาะนะคะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวที่เราจะได้มารับองค์ความรู้ใหม่ๆ มาสร้าง awareness ให้เกิดขึ้นว่า AI และเทคโนโลยีจะนำพาเราทำให้เราธุรกิจได้ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพได้ขึ้นยังไงบ้าง เราพามาถึง ในห้องประชุมแล้วขอเพียงสมาชิกของเราพาตัวเองมาเปิดรับข้อมูลมารับองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อประเมินสถานการณ์ธุรกิจของเราและนำพาธุรกิจของเราไปสู่ S curve ใหม่ๆ นั่นเอง ใครชอบข้อนี้คีย์เลข 10 เข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลข 10 เข้ามาใน chat box แล้วเราไปต่อกันที่ข้อ 11 เลยค่ะ ข้อ 11 ค่ะ หัวข้อคือสงสัยอยู่เสมอ หลาย ๆ ครั้งอาจจะมีคำตอบที่ผิด แต่เชื่อเถอะค่ะ และคุณบอกตัวเองเถอะค่ะว่าไม่มีคำถามที่ผิดแน่นอน ไม่มีคำถามที่ผิด และไม่มีคำถามที่stupid แน่นอน มีแต่คำถามที่คุณไม่กล้าถามเนี่ยแหละค่ะ ที่มันจะ hold back คุณนะ เพราะว่ายิ่งเราสงสัยมากเท่าไหร่ยิ่งดี หลายคนไม่ค่อยอ่านหนังสือมากพอ และบางครั้งก็ไม่ค่อยสงสัยมากเท่าที่ควรนะคะหนึ่งใน wisdom และปัญญาที่เราจะสามารถสร้างได้คืออ่านหนังสือมากๆนะคะ จากนักคิดนักเขียนผู้รู้ แต่นิสัยของคนไทยไม่ค่อยอ่านเท่าหนังสือเท่าไหร่นะคะวันนั้นหนึ่งในวิธีการที่ยอดเยี่ยมคือคุณพาตัวคุณและคุณพาเพื่อนของคุณมาทุกเช้าวันจันทร์ใน Town Hall และพี่เจงจะสรุปหนังสือและแง่คิดของ Thought Leader มาให้คุณฟังในเวลา 15 นาที เพราะเรามุ่งมั่นให้สมาชิกของเราเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีขึ้นเก่งขึ้นและเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมขึ้นนั่นเอง เพื่อเราจะได้มีชุมชนที่เข้มแข็งนะคะค่ะขอให้พวกเราสงสัยอยู่เสมอตั้งคำถามให้เยอะเพราะโอกาสมีอยู่ในทุกที่ไปต่อกันที่ข้อ 12 เลยนะคะ ข้อ 12 ค่ะ CEO คืออะไร ขอให้เราตระหนักตรงนี้อีกทีหนึ่งนะหลายท่านบอกว่าเราคือ CEO ของธุรกิจ CEO นะคะ ย่อมาจาก Chief Executive Officer แต่หลาย ๆ ครั้งพวกเราเข้าใจบทบาทนี้ผิด แทนที่จะเป็น Chief Executive Officer เราทำตัวเป็น Chief Everything Officer นะคะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจริง ๆ จะไม่ทำตัวเป็น Chief Everything Officer ค่ะ เพราะเราต้องวางแผนให้ตัวเองเป็นคนที่ว่างที่สุดในองค์กรเพื่ออะไรคะ เพื่อไป network ค่ะ เพื่อไปหาโอกาสใหม่ ๆ ค่ะ แล้วคุณเตรียมหลังบ้านคุณให้พร้อมเมื่อโอกาสมานะคะ คนที่พร้อมที่สุดเท่านั้นจึงจะรองรับและเป็นภาชนะที่ใหญ่ขึ้นในการรองรับโอกาสนั้นได้นั่นเอง สิ่งที่ทำให้ธุรกิจไม่เติบโตส่วนใหญ่แล้วมาจากการที่เจ้าของธุรกิจอยู่ใน day to day operation มากเกินไป ถ้าเราตั้งใจอยากจะสเกลธุรกิจของเราไปอีกขั้น เจ้าของควรจะมีทักษะในการมอบหมายงานค่ะ วางโครงสร้างงานและวางระบบค่าตอบแทนนะคะเพื่อให้ตัวเจ้าของนั้นไปหาโอกาสใหม่ๆ อย่าลืมนะคะ CEO คือ Chief Executive Officer ไม่ใช่ Chief Everything Officer ทำตัวให้ว่างที่สุดเพื่อไปหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อไปหา S curve ใหม่ๆ ให้กับธุรกิจของคุณ นั่นคือข้อ 12 ใครชอบข้อนี้คีย์เลข 12 เข้ามาใน chat box เลยฮะ 12 เข้ามาใน chat box แล้วไปต่อกันที่ข้อ 13 ค่ะ 13 นะคะ ชอบข้อนี้มาก ๆ เลยนะคะ เป็น universal law ค่ะ เป็นกฎแห่งธรรมชาติ เป็นกฎของจักรวาลจริง ๆ พวกเราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับกฎข้อนี้ดี คือ givers gain ค่ะ ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับ คุณวิเวกดาวันนะคะ CEO ของ MEGA We Care บอกว่าข้อนี้สำคัญมาก เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว เราต้องรู้จักแบ่งปันคนอื่นด้วย ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้มีโอกาส เพราะเขาไม่ได้โชคดีเหมือนพวกเรา feeling gratitude ค่ะ รู้สึกขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ เมื่อขอบคุณได้มากพอ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีมากพอและพร้อมที่จะแบ่งปัน แบ่งปันเมื่อมีโอกาสนะคะ โดยเฉพาะการบริจาคเลือด คุณวิเวกบอกว่าชอบบริจาคเลือดบ่อยมาก ปีหนึ่งบริจาคเลือด 2-3 ครั้ง หรือในบริบทของ BNI เอง การเป็น givers ที่ยอดเยี่ยม ก็คือการที่คุณเชิญเพื่อนเจ้าของธุรกิจของคุณ ให้เขาได้มารู้จัก BNI ให้เขาได้มีทีมค่ะ นี่คือหนึ่งในการให้และการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้เขาได้มีโอกาสและให้เขาได้มีทีม นั่นคือข้อ 13 ค่ะ Givers Gain ผู้ให้คือผู้ได้รับ ใครชอบข้อนี้คีย์เลข 131313 เข้ามาใน chat box แล้วเราไปต่อกันที่ข้อ 14 กันเลยนะคะ ข้อ 14 ค่ะ Never stop learning ค่ะ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ อันนี้ไม่ใช่บังเอิญนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Givers Gain หรือ never never stop learning ก็ตรงกับ core value ของ BNI ที่เรียกว่า lifelong learning นั่นเอง เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะ พี่ปิงนะอยู่ใน BNI มาย่างเข้าสู่ปีที่ 19 ทุกๆ ปีเรายังคงเดินทางไป National Director Summit ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 3-4 ทริป เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน BNI มา 18-19 ปี เราเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้นะคะ best practice จากประเทศอื่น ๆ เพื่อที่เราจะได้นำความรู้เหล่านั้นนะคะทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดเวลา เพื่อเราจะได้นำความรู้ใหม่ ๆ เหล่านั้น กลับมาบอกกล่าวค่ะ ทีม DNA ของเราเอามาบอกกล่าวกับทีมสมาชิกของพวกเราค่ะ ให้เขาได้รู้ว่าเรามีวิธีในการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไรนะคะ Never stop learning ไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ขอบคุณตัวคุณเองนะคะ ที่พาตัวเองเข้ามาอยู่ใน Town Hall ทุกเช้าวันจันทร์ เพื่อเข้ามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รับ mindset ของความเป็นผู้นำนะคะ ถ้าเกิดคุณขอบคุณตัวเองและขอบคุณสิ่งที่ BNI และคุณค่าที่ BNI มอบให้คุณ คุณคีย์1414 เข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะ ยิ่งคุณโชว์ gratitude มากเท่าไหร่ สิ่งดีๆ จะยิ่งวิ่งกลับเข้ามาหาคุณเป็นร้อยเท่าพันทวี คีย์1414 เข้ามาเยอะๆ แล้วคุณคีย์บวก1บวก1บวก1ด้วยค่ะ เพราะ 320 ยังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ 274 บวก 1 สร้าง commitment กับตัวคุณเอง พาสิ่งดีเหล่านี้ไปให้เพื่อนคุณกันค่ะ เราจะได้มีชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วไปต่อกันที่ข้อ 15 นะคะ ข้อสุดท้ายที่คุณวิเวกฝากเอาไว้ค่ะ ความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบคืออะไร ความสำเร็จที่สมบูรณ์นะคะ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมักให้เกียรติภรรยาของเขา อันนี้คือก๊อปปี้มาแบบตรงๆ เป๊ะๆ ไม่ได้แก้เลยนะคะ ข้อ 15 นี่พี่ปิงยกมือขึ้นนะคะ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมักให้เกียรติกับภรรยาของเขาเสมอ ใครชอบข้อนี้คีย์15เข้ามาใน chat box ก่อนนะคะ คีย์15เข้ามาใน chat box ก่อน เราประสบความสำเร็จแต่ครอบครัวเราไม่มีความสุข มันก็เท่านั้น ถ้าเรามั่นคงแล้ว แต่เราไม่ได้ดูแลครอบครัว ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าข้างหลังและข้างๆเราเลย มันไม่ได้เรียกว่าความสำเร็จที่แท้จริงนะคะนั่นคือกฎแห่งความสำเร็จในข้อ 15 ที่คุณวิเวกฝากเอาไว้นะคะ ไปต่อกันที่หน้าสรุปเลยนะคะ ไปต่อที่หน้าสรุปเลยค่ะ นั่นคือ 15 ข้อนะคะ เคล็ดลับความสำเร็จทั้ง 15 ข้อจาก MEGA We care ที่นำพาธุรกิจของเขาจากศูนย์สู่วันนี้ยอดขายหมื่นกว่าล้านนะคะ valuation หรือมูลค่าที่มีการประเมินคือ 40,000 กว่าล้านวันนี้เราได้เจ้าของธุรกิจที่นำเคล็ดลับในการนำพาธุรกิจของเขาขึ้นหลักหมื่นล้านมาแบ่งปันให้ฟังเคล็ดลับ 15 ข้อนี้นะคะ ใครชอบ 15 ข้อนี้คีย์ BNI เข้ามาใน chat box เลยค่ะคีย์ BNI เข้ามาใน chat box เลยนะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะและขอบคุณที่ได้นำข้อมูลเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกของเรานะคะ